นะเพราะฉะนั้น
สวัสดีค่ะ เจี๊ยบโจอี้ชาแนลค่ะเดี๋ยวมื้อนี้เจี๊ยบพาพี่น้องมาทำบุญนะคะ
สาธุอนุโมทนาเจ้าหน้าที่น้องๆจิตอาสา
ถวายเพลิงสรีระของหลวงปู่แตงอ่อน
แต่งชุดรอดอ
กัลยาณธัมโมนะคะ อยู่บ้านหนองนาหาร อำเภอวานรนิวาส จังหวัดสกลนครนะคะมื้อนี้เดี๋ยวเจี๊ยบจะพาพี่น้องมาร่วมทำบุญนะคะ
ขอ ประชาสัมพันธ์ไปยังเจ้าของรถยนต์ยี่ห้อมิตซูบิชิ
เดี๋ยวเราจะไปเบิ่งบรรยากาศกันนะคะมื้อนี้จะมาแต่เช้าเลยพี่น้องนะคะมาล่อใส่บาตรน้ำเพลินเนาะค่ะเนาะ
มิตซูบิชิ หมายเลขทะเบียนกไก่นหนู
เดี๋ยวเราจะไปเบิ่งบรรยากาศกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะอยู่จนเสร็จงานเลยเด้อพี่น้องเด้อเนาะค่ะเนาะ
หกศูนย์แปดเก้าสกลนคร จอดหน้าโรงการ
นบาทรอบพระมหาธาตุเจดีย์เลย นิมนต์นะครับสายเดียวนะครับสายเดียว ตามอัธยาศัยนะครับเมื่อว่าเมื่อเห็นว่าสมควร รับบิณฑบาตพอสมควรแล้ว ไม่ไหวแล้ว ตามสุขภาพ
ค่ะ ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศรอ ใส่บาตรตอนเช้าเนาะค่ะ ญาติโยมก็กำลังเรียงแถวกันนะคะ เพื่อจะรอการใส่บาตรเนาะค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราจะใส่อยู่หน้าเจดีย์เด้อพี่น้องนะคะ จะใส่อยู่หน้าเจดีย์นะคะ ก็ญาติโยมเพิ่นก็มาหลายหลายค่ะ ตอนนี้ค่ะเฮาก็มาแต่เช้าๆเลยพี่น้องมารอแต่เช้าเลยค่ะ นะคะ เพื่อจะ มาถ่าใส่บาตรเนาะค่ะ นะคะ ตอนนี้อยู่วัด หลวงปู่แตงอ่อนเนาะค่ะเนาะ หลวงปู่แตงอ่อน วัดกัลยาณธัมโมเนาะค่ะเนาะ ค่ะ เราก็มีโอกาสได้มารวมนะคะ ทำบุญน้ำเพิ่นมื้อนี้เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเราเบิ่งบรรยากาศการลอใส่บาตรเด้อค่ะ ตอนนี้หลวงปู่ก็เริ่มออกบิณฑบาตแล้วนะคะ เดี๋ยวคงจะบ่เข้าไปใกล้นะคะ คงจะบ่เข้าไปใกล้
สามนาฬิกานายสุขสันติวิเวกนายอำเภอวานรนิวาสเป็นประธานจุดธูปเทียนบูชาพระพุทธปฏิมาประธาน ศาสนพิธีกรอาราธนาศีล ลงแสดงธรรมให้ศีล นางสาวจิราพรเบิกบานดีนายอำเภอเมืองสกลนครจุดเทียนส่องธรรม อาราธนาธรรมโดยศาสนพิธีกร จากนั้นก็มีพิมีพระธรรมเทศนากันโดยพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระราชวชิรธรรมาจารย์หรือท่านพระอาจารย์สุธรรมสุธรรมโมเจ้าวาดวัดเกศรศิรพล ท่านนายอำเภอเมืองสกลนครถวายเครื่อง
ค่ะตอนนี้เป็นภายในเจดีย์เนาะค่ะเราก็ได้มากราบสักการะหลวงปู่เนาะค่ะแตงอ่อนเนาะพี่น้องเนาะนะคะ
หลวงตานั่ง มองดู
ตรงนี้ก็เป็นบริเวณ
นั่งดู พวกเราทั้งหลายอยู่ว่า
บริเวณงาน
ขณะนี้ลูกหลานทำอะไรอยู่ ลูกหลานคิดอะไรอยู่
บริเวณ
รู้
เมรุ
ด้วยตัวของเราเอง
นะคะ
รู้ด้วยกายของเรารู้ด้วยใจของเรารู้ด้วยจิตของเราว่าเราทำอะไร ถ้าทุกท่านทุกคนอยู่ในอาการเช่นนี้ ความสุขความสงบความสดชื่นแห่งจิตแห่งใจย่อมเกิดขึ้น ก็ขออนุโมทนากับคณะสัตยาทุกท่านทุกคน ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำ ที่เราประพฤติปฏิบัติกันวันนี้ เมื่อท่านมรณภาพเก้าสิบสองปี เก้าสิบสองปี และท่านมารอให้ญาติโยมได้ทำบุญทำกุศล
จะเรียมตาแน่พี่น้องมันย้อนแสงนะคะ
อยู่ณตรงนี้แปดปี
ญาติโยมเพิ่นกับมาหลายค่ะ
แปดปี บวกรวมอายุขององค์หลวงตาขณะนี้เวลานี้
<laughs> นะคะ ในงานเพิ่นก็สิเตรียมนี่ค่ะสิมี
ถึงเวลาที่เราทั้งหลายได้
แตงเนาะค่ะสิมีเครือแตงอ่อนเนาะค่ะนี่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 เนาะค่ะ
ถวายสรีระสังขารขององค์หลวงตาเป็นเวลา หนึ่งร้อย
มีหน่วยแตงอ่อนพร้อม
หนึ่งปี
พี่น้อง
นะ
นี่นะคะซึ่งเพิ่นจะเฮ็ดเป็นสัญลักษณ์ของปู่เนาะค่ะเนาะ
ญาติโยมทั้งหลาย คนที่จะอยู่ได้หนึ่งร้อยหนึ่งปี
ค่ะ
มีไม่น้อยมีไม่มาก
จะเฮ็ดเป็นสัญลักษณ์ของปู่
คนที่จะอยู่ได้หนึ่งร้อยหนึ่งปีมีไม่มาก
นะคะ
นอกจากครูบาอาจารย์เท่านั้นฉะนั้นวันนี้ถือว่าเราได้ทำบุญครบรอบชาตการอายุขององค์ตาหนึ่งร้อยหนึ่งปีด้วย พิธีในเวลา สิบสามนาฬิกาในเวลาสิบสามนาฬิกาเป็นต้นไป
พี่น้อง บริเวณงานเพิ่นก็สิเอานะคะ
ฉะนั้นก็ขอ
เอาแตงนะคะ
อนุโมทนาเด้อญาติโยมทุกท่านทุกคน
แตงอ่อนมา
ให้
เพื่อเป็นสัญลักษณ์สัญลักษณ์ของหลวงปู่เนาะค่ะ
มีความเคารพให้มีความศรัทธา เป็น
นะคะเห็นบ่ค่ะ
ลำดับไป
สิเป็นสวนแตงอ่อนเลยเห็นบ่
ท่านมหาคนใดรูปใดใดมาเป็น
นะคะเนาะ ค่ะ นี่คือเป็นบรรยากาศในบริเวณงานเนาะค่ะ
มีอะไรฝากบอก
ค่ะ ค่ะ
มีท่านพระราชมงคลวชิรารักษ์หรือว่าหลวงปู่หนูเพชร เป็นต้น มีพระอาว่านขีมโค เป็นปริโยสารหนึ่งร้อยยี่สิบแปด รูป ถ้ามีสมณศักดิ์ท่านก็คงจะดีนะหลวงพ่ออาว่าน ซึ่งหนึ่งร้อยยี่สิบแปดรูปตามบัญชีรายนาม ก็จะประกอบด้วย พระราชมงคลวชิรารักษ์พระราชมงคลวชิรธรรมพระญาณวิเศษซึ่งเจ้าหน้าที่ก็ได้ติดรายนามของพระเดชพระคุณทั้งนั้น นอกจากนั้นพระที่มาพระคุณเจ้าที่ว่า บนเมรุนั้นไม่ควร ยังไม่ยังไม่อนุญาตให้ญาติโยม ขึ้นไปถ่ายรูป ดูเขตก็คือบริเวณ ญาติเทียม มีบางส่วนเข้าไปถ่ายรูปเดี๋ยวดูจะไม่เหมาะไม่งาม ซึ่ง เป็นทานให้เกียรติทั้งหลวงตานิมนต์ครับ โอกาสนี้หายากครับผมก็อยากจะไปเต็มทนแต่ว่าผมไม่ได้จำพรรษาที่วัดกัลยาณธรรมครับฉะนั้นไปก่อนแล้ว โยมนั่งลง ระลึกในใจว่าอวัตสังมายามริตบังอวัตสังมายามริตพังเราจะต้องตายแน่นอน ภาวนาไว้นะอวัตสังมายามริตบัง เราจะต้องตายแน่นอน บัดนี้ ไฟแห่งความสามัคคีที่คณะศิษยานุศิษย์ ได้มอบถวายจะได้ทำการสลายร่าง ของหลวงตาแตงอ่อนกัลยาณธัมโม ซึ่งประกอบด้วยพระเดชพระคุณพระเทพญาณวิสิทธิ์กรรมการมหาเถรสมาคม พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระญาณสิทธาจารย์ และท่านพระอาจารย์บรรเทาเจ้าอาวาส วัดกัลยาณธรรมพร้อมด้วยคณะสงฆ์วัดกัลยาณธรรมจะได้ยืนเป็นเกียรติให้กับท่านประธานในพิธีและยืนส่ง หลวงตา เพียงกายเท่านั้นก็ถือว่าเป็นการส่งที่สง่างาม ยืนส่ง ร่างอันไร้วิญญาณของหลวงตาท่านทั้งหลาย บัดนี้ เราจะไม่ได้เห็นหลวงตาจะไม่ได้เห็นร่าง ถือว่ารูปร่างนี้เราจะไม่ได้เห็นท่านอีกแล้ว ไม้จันทร์ที่พวกเราได้วางไว้นั้นก่อให้เกิดความสมัครสมานสามัคคีสมควรแก่พระผู้สุปฏิบัติ สมควรแก่พระผู้อุชุปฏิบัติ สมควรแก่พระผู้ญายปฏิบัติ สมควรแก่พระผู้สามีจิปฏิบัติเป็นอาทิ จะได้สลางสลายร่าง ของหลวงตาแตงอ่อนให้กลับคืนสู่ธรรมชาติ จะยังเหลือเป็นเพียงอนุสรณ์ก็คือคุณงามความดี และอัฐิธาตุอังคารธาตุเท่านั้นที่เราจะได้เห็นด้วยตานะตานอกไม่ใช่ตาใน แต่ตาในที่เราจะมองเห็นก็คือคุณงามความดี หิตานุหิตประโยชน์ทั้งนั้น ที่หลวงตาท่านได้บำเพ็ญมาตั้งแต่ต้นจนบัดนี้ เจ็ดสิบสองพรรษา ที่อยู่ในเพศบรรพชิตไม่ด่างไม่พร้อยงดงามเป็นสุวโจผู้ว่านอนสอนง่าย ดังนั้น บรรยากาศแบบนี้เป็นบรรยากาศที่หายาก ปริปุณโณ องค์แสดงพระธรรมเทศนากันแรกในค่ำคืนนี้จะได้อธิบายในเรื่องของสังเวคกถา มอบเป็นธรรมบรรณาการให้แด่สาธุชนทั้งหลายทั้งบรรพชิตและฆราวาส เพราะฉะนั้นทุกฝ่ายพร้อมแล้วทุกท่านประนมมือขึ้นอาราธนาธรรมโดยพร้อมเพรียงกันอาตมาภาพจะ